สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพจดีพร้อมโซลาร์เซลล์ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการสลับปั๊มการทำงานระหว่างปั๊มหนึ่งนะครับและปั๊มสองของกล่อง super box โดยไม่ใช้ลูกลอยนะครับ อันนี้เป็น feedback จากพี่ๆหลาย ๆ ท่านสอบถามมา บอกว่าที่ท้องไร่ท้องนาผมไม่ได้ใช้ลูกลอยเลย อยากอยากให้มันสลับโดยที่เราไปกดได้ไหมไม่ต้องต่อลูกลอยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาสอนประยุกต์การใช้งานนะครับ เริ่มแรกพี่ต้องหาสวิตช์แบบนี้นะครับ ปกติทั่วไปเลยมาแทนมาใส่ ในที่ก้น super box นะครับ ที่เมื่อเรากดเป็นลักษณะขีดเดียวแบบนี้จะเป็นวงจรปิดหรือความหมายของมันก็คือมันจะช็อตถึงกันนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว O วงกลมแบบนี้ความหมายของมันก็คือ วงจรมันจะจากกันนะครับ เราเอาสวิตช์นี้มาประยุกต์ใช้งานนะครับ แล้วเราก็เดินสายเข้ามาที่ แท้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราเอาหางปลาที่ช็อตไว้ใน super box เนี่ยถอดออกสลับออกมานะครับ มาช็อตที่แท้งสองนะครับ เท่านี้เราก็สามารถสลับปั๊มหนึ่งและปั๊มสองโดยการกดที่สวิตช์นี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแนะนำนะครับ สาธิตให้ดูเลย ผมกดสวิตช์ on ใต้เครื่องนะครับ ตอนนี้ เป็นขีดเดียวคือวงจรช็อตถึงกันอยู่นะครับ ปั๊มหนึ่งจะทำงานนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตอนนี้ปั๊มตัวแรกทำงานนะครับ โอเค และพอผมจะกดสวิตช์ตรงนี้เป็นตัว O นะครับ ก็คือความหมายของมันคือวงจรจากกันนะครับ กดตัวนี้ วงจร จากกัน แล้วมันจะสั่งกล่องควบคุมนะครับ ให้ปั๊มสองทำงาน ขึ้นรันสองทันทีนะครับ ขึ้นรันสองแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปดูว่าปั๊มตัวที่สองทำงานนะครับ เห็นไหมครับ ปั๊มตัวที่สองทำงานแล้วนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีใช้งานหาสวิตช์ที่เป็นลักษณะปกติทั่วไปแบบนี้นะครับ วงจร เอ็น โอ เอ็น ซี แล้วเราก็เอามาช็อตที่บริเวณแท้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เอาหางปลาที่ช็อตกันเนี่ยมาช็อตที่แท้งสองหรือถ้าพี่ไม่มีหางปลาก็สายไฟเส้นเล็กๆช็อต แท้งสองเข้าหากันแบบนี้นะครับ และนี่ก็คือวิธีการประยุกต์ใช้นะครับ สลับ กล่อง super box สลับปั๊มหนึ่งและปั๊มสองโดยใช้สวิตช์เป็นตัวแทนลูกลอยนั่นเองครับ